รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
안녕하세요
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกาหลีมีศัพท์
สวัสดีค่ะยินดี สู่รายการ
รายการสอนภาษาเกาหลี
กับสองซี้น่ารักน่ารักค่ะ
มาเรียนพุ่มอ่อนค่ะ
ไตเติ้ลวริษฐาค่ะ
นี่ไตเติ้ลเมื่อกี้พี่เห็นที่ด้านหน้าถุงช้อปปิ้งเต็มเลยไปช้อปปิ้งมาหรอ ของฝากพี่
ของหนู หนูซื้อให้หนูให้ตัวเอง ล้อเล่น มีของฝากพี่ด้วย แหมเปลี่ยนสีหน้าเลยนะ
แน่นอนสิ แล้วนี่ไปช้อปปิ้งมาเหรอ
ใช่เลย ช่วงเนี้ยของกำลังลดราคา โอ้โหช้อปปิ้งสนุกสุดๆ ไว้พี่ไปบ้างนี่
ได้เดี๋ยวพี่ไปพี่อะค่ะช็อปอยู่แล้ว แต่พูดแล้วก็นึกถึงตอนไปเกาหลีนะไตเติ้ลตอนไปอะพี่ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเลย
ทำไมอ่ะ
ก็พูดไม่เป็นนะไม่รู้จะถามเขาแบบแผนกนี้อยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหน แอบสอนหน่อยสิไปครั้งหน้าพี่จะได้ช็อปกระจายเลย
ได้เลยเดี๋ยววันนี้มาสอน คำแรกเนี่ยก็คือห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าภาษาเกาหลีเนี่ยคือคำว่าแบควาจอม แบควาจอม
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 แบควาจอม สามคำต่อไปเนี้ยสำคัญกับพี่มาก คือเดินห้างในไทยนะคะ ยังหลงเลย ไปเกาหลีถ้าไม่รู้ศัพท์สามคำนี้พี่ตายแน่ๆคำแรก บันไดเลื่อน
บันไดเลื่อน คำศัพท์ยากนิดนึงแต่เป็นทับศัพท์เดี๋ยวขอนับก่อนว่ามีกี่พยางค์
โอ้โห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 
อู้6 พยางค์
หกพยางค์
에스컬레이터, 에스컬레이터.
Escalator อยากรู้อะความเร็วที่คนเกาหลีเขาจะพูดคำนี้เขาน่าจะพูดเร็วประมาณไหนอะไตเติ้ลพี่จะได้เตรียมตัวไว้เผื่อฟังแล้วอุ๊ยจบแล้วฟังไม่ทันค่ะ
ก็อาจจะประมาณ
에스컬레이터.
อ๋อประมาณนี้ได้อยู่ประมาณนี้ได้อยู่
ได้เราฟังเข้าใจแหละถ้าเรียนมาแล้วนะคะทุกคนเรียนจากนี้ไป
Escalator พี่ลองพูดอยากรู้ว่าแบบได้ไหม
ได้
Escalator ได้ไหม
ได้แต่ว่าเมื่อกี้ยังติดขัดอยู่นิดนึง
Escalator
โอ้
นะ
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
พูดเหมือนไม่ตั้งใจปุ๊บเหมือนเลย Escalator
อีกรอบเดี๋ยวย้ำให้คุณผู้ชมพูดตามแล้วก็ฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
에스컬레이터, 에스컬레이터.
Escalator ต่อไป
คำต่อไปที่พี่ต้องการคือคำว่า lift lift
เป็นทับศัพท์เหมือนกัน elevator
คุ้นอีกแล้วพี่คุ้นมากคุ้นมันอยู่ที่ปลายลิ้นแต่นึกไม่ออกมันคือคำว่าอะไรนะไตเติ้ล
Elevator
อ๋อ
elevator
เหมือนภาษาอังกฤษคล้ายๆแต่สำเนียงไม่ใช่เนาะ
ใช่เป็นทับศัพท์ใช่ค่ะ elevator
elevator
elevator elevator
elevator elevator ห้ามตั้งใจเกินไปภาษาเกาหลีห้ามตั้งใจเกินไป
เดี๋ยวพูดช้าๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
elevator
เดี๋ยวพูดช้าๆย้ำๆชัดๆให้กับคุณผู้ชมอีกสักรอบ elevator elevator
ต่อไป ไม่ได้สำคัญแค่กับพี่แน่นอนสำคัญกับไตเติ้ลและทุกคน ห้องน้ำ
น้ำ ห้องน้ำภาษาเกาหลีคือคำว่า화장실
화 장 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 실 อีกรอบหนึ่งนะคะพร้อมกันนะคะ 화 장 실
화 장실 화 장 실 ต่อไปขอคำศัพท์แผนกที่พี่ชอบไปเดิน
화 장실
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเนี่ยคือคำว่า화장품
화 장 품
화 장 품 화 장 품
화장 품 화장품
ยอด
ยังไม่หมดกับเรื่องสวยๆงามๆนะคะเราเครื่องสำอางไปแล้วเราไปต่อกันที่เครื่องประดับ
เครื่องประดับ เป็นคำทับศัพท์อีกแล้วนะคะ คำว่า
X
accessory
X
accessory
X
Accessory
accessory อีกครั้งหนึ่งนะคะ
X
accessory
X
accessory accessory
Accessory
accessory
ห้ามพูดช้าพูดเร็วๆพูดแบบไม่ตั้งใจ
accessory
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 ต่อไป อ่ะ เราไปซื้อของเล่น
เหมือนจะไปเต้นนะเราอะ ไม่เหมือนจะไปของเล่นนะ
ตื่นเต้นไงเพราะว่าเป็นโซนของเล่นคือเราชอบไปเลือกซื้อแม้จะโตแล้วแต่ว่าก็ยังเล่นของเล่นอยู่
พี่ก็ชอบเหมือนกัน โซนของเล่น
ก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษ
ก็คือคำว่า
วันกู วานกู
วานกู
ของเล่นนะคะคือคำว่า วานกู
วานกู
วานกู วานกู
เผื่อไปอีกสักนิด เผื่อว่าจะมีคุณผู้ชมที่แบบรักสุขภาพเป็นสาย healthy เครื่องออกกำลังกาย
เครื่องออกกำลังกาย ภาษาเกาหลีคือคำว่า 운동
기계
운동
기계
คำสุดท้ายเนี่ยจะมีควบกล้ำเย
ก็คือกีกีเยแหละ
เย
แต่ว่าห้ามพูดช้าๆใช่ไหมคะ
เป็นแบบ กาเยอ่ะ
กาเยอ๋อเก
เย
เก เนี่ย
เย
เก
รวมกันนะคะเป็น
운동기계 운동기계
운동기계
운동기계
แปลว่าเครื่องออกกำลังกาย
เราไปซื้อของแล้ว เวลาไปซื้อเนี่ยพี่จะชอบมีความคิดสิ่งนี้ตลอดเวลาเวลาไปซื้อของวิอันนี้ถูก อันนี้แพง อันนี้ถูก อันนี้แพง ขอคำศัพท์ได้ไหมเต้เติ้ลแพงกับถูก
ได้เลย ราคาแพงเนี่ยภาษาเกาหลีคือคำว่า 비싸요 비 싸 요 ไม่ใช่พิซซ่า
비 싸 요 ใช่นะ
ทำหน้าเหมือนสงสัยว่าแบบเอ๊ะพิซซ่าไม่ใช่นะคะ
ใช่พี่กำลังแบบ พิซซ่าเหรอไม่ใช่
비싸요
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 비싸요 อันนี้คือแพงเหรอ แล้วถ้าถูกล่ะ
ถูกก็คือคำว่า싸요
แค่นี้
แค่นี้
싸요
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 싸요 ต่อไปเป็นคำว่า ซื้อ
ซื้อ
ออกเสียงคล้ายๆกับคำเมื่อกี้ แต่ว่าเสียงความแบบซอโซ่ ความแบบ จะเบาลงเป็นซาโยเบาไปอันนี้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินแล้ว
อ๋อเบาไป อ๋อ เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเนาะเบาดังกว่านี้อีกนิดนึง
ใช่ แค่ไม่ต้องเน้นว่าแบบไซโอแบบนี้ ไม่ต้อง อันนี้เป็น
싸 요
ซาโยแปลว่าซื้อนะคะ
싸요
ซาโย
แล้วถ้าขายล่ะ
ขายคือ팔아요
팔아요
팔아요 팔 아 요 팔 아 요 มาต่อประโยคกันเลยดีไหม
팔아 요 팔아 요 พร้อมค่ะ
ห้างสรรพสินค้าเปิด 10 โมง มันเป็นประโยคที่ถ้าเรารู้ไว้แล้วเนี่ย เราก็จะไปถูกเวลาไปตอนที่คนยังไม่เยอะ
เตรียมตัวถูกสรุปทุกคนมา 10 โมงหมดเลยนะ
เตรียมตัว
เพราะว่าไม่อยากให้คนเยอะ
มาตั้งแต่ห้างเปิด <laughs> ได้โอเค
รู้ไว้ก่อนรู้ไว้ก่อนอย่างน้อยจะได้เข้าใจและวางแผนถูก
ห้างสรรพสินค้านี้เปิด 10 โมงคือคำว่า 이 백화점은 10시에 열어요. 이 백화점은 10시에 열어요.
이 백화점은 10시에 열어요
ช่วยแปลไปทีละก้อนได้ไหมไตเติ้ล
ได้เลยได้เลย
เผื่อจะช่วยให้พี่เนี่ยจำได้มากขึ้นเมื่อพี่เข้าใจทีละคำ
ได้ 백화점เนี่ยก็คือเราสอนไปแล้วเนาะคือ
ห้างสรรพสินค้า
เก่งมาก 백화점เนี่ยคือห้างสรรพสินค้านะคะทุกคนและคำว่า 열시คือ10โมง 열 เนี่ยคือเลข10นะคะส่วนชีเนี่ยก็คือโมง
โอ้
นั่นเอง 열시ก็คือ10โมงนะคะ 열어요ก็คือเปิด
เปิด
เปิดนะคะ
รวมกันก็กลายเป็น
이 백화점은 10시에 열어요
ห้างสรรพสินค้านี้เปิด
10 โมง
10โมงค่ะ
ต่อไป
วันนี้ฉันจะไปซื้อ เครื่องสำอาง
โอ้ตั้งใจ เห็นถึงความแน่วแน่
แน่วแน่ ไปแน่ซื้อแน่
วันนี้ฉันจะไปซื้อเครื่องสำอางคือคำว่า 오늘은 화장품을 사러 갈 거예요 ยาวมากโอ้เห็นหน้าแล้วก็
ไม่พูดแล้ว <laughs> ยาวมาขอจดก่อนยังไม่พูดเดี๋ยวจดก่อน้
อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพูด ชาๆทุกคนก็หยิบกระดาษมาจดนะคะเพราะว่ามันยาวนิดนึงนะคะ
มาจดตามนะคะ
오늘은 화장품을 사러 갈 거예요
โอนืรึนก็คือ
วันนี้
ควาจางภูมึล
คืออะไรอ่ะ화장품ไงเครื่องสำอาง
อ๋อเมื่อกี้เครื่องสำอางอ๋อแล้วอะไรต่อนะซาซาซา
ซารอก็คือไปเพื่อซื้อเพื่อซื้อ
เพื่อซื้อ
ชาเนี่ยก็คือที่เราเรียนไปแล้วไงชา
ซื้อที่มันซ้ำกันสองคำแต่ต้องพูดเบาๆ
ซื้อ ใช่ค่ะ แล้วก็คำว่าไข้ก่อยโยก็คือจะไป
จะไปซื้อเครื่องสำอางวันนี้
วันนี้รวมแล้วนะคะก็คือคำว่า오늘은 화장품을 사러 갈 거예요
วันนี้ฉันจะไปซื้อเครื่องสำอาง
เดี๋ยวลองพูดเร็วๆรอบหนึ่งให้รู้ว่า ประมาณไหนคนเกาหลีจะพูดประมาณไหน
จะได้ชินไปเจอของจริงจะได้ไม่ตกใจนะคะคุณผู้ชม
ก็จะเป็น 오늘은 화장품을 사러 갈 거예요
ได้อยู่
ยังได้อยู่ไม่ได้เร็วขนาดนั้น
ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่ช็อตยังไม่ช็อตฟังทันอยู่ฟังทันอยู่ ก่อนจากกันวันนี้ไตเติ้ลมีอะไรอยากจะมาจีจ๊ะเจาะแจ๊กับพี่หรือเปล่า
ตอนแรกเนี่ยเราพูดถึงการช้อปปิ้งไงก็ว่าจะแบบแนะนำแหล่งช้อปปิ้งสัก 2-3 ที่แต่คิดว่า พอพูดถึงประเทศเกาหลีเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักแหล่งช้อปปิ้งที่ดังๆกันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำแหล่งช้อปปิ้งที่ไม่ได้มีแค่การช้อปปิ้งแต่ว่ามีแลนด์มาร์คประวัติศาสตร์อยู่ด้วย
ที่ไหนที่ไหนพี่นะรักทั้งการเสียเงินแล้วก็รักการเรียนรู้ด้วย
ย่านที่จะแนะนำก็คือย่านทงแดมุน อย่างที่รู้กันว่าย่านนี้นะคะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีสารพัดสิ่งอย่างให้ช้อปปิ้งแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีประตูทงแดมุน ที่เป็นประตูเมืองที่สร้างมาตั้งแต่สมัยโชซอนเลยด้วย เรียกได้ว่าได้ทั้งช้อปปิ้งและก็ชื่นชมประวัติศาสตร์
ก็คือถ้าไปที่นี่เนี่ยนอกจากได้ช้อปปิ้งแล้วยังได้แบบเสพสถาปัตยกรรมโบราณของเกาหลีด้วยเนาะ
ใช่
น่าไปนะ
คุ้มแน่นอน
ไปที่เดียวเราได้
คุ้มเลย
ท่องเที่ยวในหลาย ๆ แบบเลย วันนี้ขอบคุณไตเติ้ลมากๆเลยที่มาแนะนำสาระน่ารู้ดีๆค่ะ
ครั้งหน้านะคะเราจะมาจิจะเจาะแจ๊กันเรื่องอะไรนะคะหรือว่ามีคำศัพท์ไหนที่น่าสนใจนะคะสามารถติดตามได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือว่าทางช่อง ETV ค่ะและสำหรับใครนะคะที่รับชมไม่ทันนะคะก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะสองซีน่ารักน่ารักต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
감사합니다.